นี่เป็นรีวิวที่ ประกอบกับความขัดใจเล็กน้อยในสปอยใน end credit นะ จริงๆใครดูก็เห็นอยู่แล้วแหละ แต่อยากคุยนิดหน่อยเพราะมันน่าคุยจริงๆ มันมีจุดนั้นจุดนี้จริงๆ ใครดูมาแล้วคิดเห็นยังไงในเรื่อง end credit นะ มาคุยกันได้
เป็น end credit ที่ไม่ make sense สุดๆ อีกหนึ่งเรื่องเลยนะ ที่รู้สึกว่าเหมือนจับยัด เพราะว่า No Way Home มันทำมาดี คุณก็เลยแบบจะเอากระแสมาแปะ
เออ
รู้สึกแย่มากเออ
เกาะ เกาะไปอีกหน่อยนึงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ไม่ make sense อย่างแรง และรู้สึกว่าเออไม่เข้าท่ามากๆเรื่องหนึ่งเลย กับการดึง Vulture มาไมเคิลคีตันเนี่ย บทของไมเคิลคีตัน ประเด็นอย่างแรกก็คือ
End credit มีสองตัวนี่ถูกไหม End credit มีสองตัว
มีสองตัวมีสองตัว
อ่า
แต่ละตัวยิ่งไม่ make sense เข้าไปใหญ่เลย
เออ
อันแรกก่อน อันแรกมันพูดถึงว่า คล้ายๆกับว่าเหตุการณ์ของ No Way Home เนี่ยที่ Doctor Strange เปิดประตูมิติทำให้เกิดการแตกแยกของมิติอื่น แล้วก็
อ่า
ดึงศัตรู จากโลกอื่นจากไทม์ไลน์อื่นน่ะเข้าไปยังโลกของ No Way Home ใช่ไหม
อ่า เพราะว่าตอนสุดท้ายการแก้ไขของ Doctor Strange เนี่ย คือมันจักรวาลมันกำลังจะทะลักเข้ามาในจักรวาลมาเวลอ่ะ
อ่าก็เลยดันกลับไป
ใช่ อ่า
คนอื่นเขาโดนดึงไปที่นั่นน่ะ แต่ทำไม
ไมเคิลคีตันโดนดีดออก
วอเชอร์โดน โดนดีดออกมา
เออ เออ
<laughs> ไม่เข้าใจตรงเนี้ย มันผิดตรรกะกับคนอื่นหมดเลยไง
เออ
คือแม้แต่วีนอมใช่ไหมวีนอมเนี่ยก็ยังโดนดึงเข้าไปสู่โลกของ Spider-Man No Way Home
แล้วก็โดนดีดกลับออกมาจักรวาลเดิม
เออ ดีดกลับเพราะว่าด็อกเตอร์สเตรนจ์ไล่มนคืน
ไล่ ไล่กลับไปหมดแล้ว
ถูกต้อง
อ่า
ไอเนี้ยตรรกะแรกก็ผิดที่ไปดึงมาแต่กลายเป็นผลักเขามา ผลักวอเชอร์มา
อ่า
ตรรกะที่สองคือสุดท้ายแล้วเขาดึงกลับไป แต่มึงโดนทิ้งอ่ะ <laughs> มึง โดนทิ้งไว้บนโลกอื่นอ่ะ
เออ
ก็ไม่เข้าใจว่ามันใช้
เออ
ไอเดียไหนหรือเขามองยังไงว่าไอเดียนี้มันเข้าท่าที่มันขัดกับหลักของหนังเรื่องอื่นอีกเรื่องหนึ่งอ่ะที่คุณพยายามจะเชื่อมโยงกันอ่ะคือถ้าไม่เชื่อมโยงกันก็จะไม่เป็นไรนะ ถ้าคุณจะเออนี่คือทฤษฎีใหม่ของเราเองอะไรเงี้ย
อ่า
แต่คุณดันไปหยิบสิ่งที่หนังเรื่องอื่นมัน set up ไว้ แล้วก็เป็นตรรกะที่คนดูยอมรับไปแล้วระดับหนึ่งอ่ะ
เออ เออ
เออ กลายเป็นว่า เฮ้ยนี่มันเป็นอะไรที่ขัดกับความรู้สึกของคนดูที่มีมาก่อนหน้านั้น ซึ่งไม่นานด้วยนะ มันเพิ่งจะเดือนสองเดือนที่แล้วเอง
มันไม่ ไม่กี่เดือนเอง นิดเดียวเอง
เออธันธันวาใช่ไหมธันวามกราคมมีนาสามสี่เดือนเองอะไรเงี้ย
เออ เออ
ซึ่ง กระแสมันก็ยังอยู่แล้วความขัดแย้งตรงนี้มันก็เกิดขึ้นเรารู้สึกว่าอ้าวมันคืออะไร แล้วคุณเอาซีนเนี้ยไปอยู่ในตัวอย่างด้วยนะ
อ่า
เออ ซึ่งเราก็คิดว่า หรือว่ามันจะใช้ประโยชน์จากตัวละครนี้บางอย่าง ไม่ใช่ มาอยู่ใน
ไม่
end credit ด้วยซ้ำไป
ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นอ่ะ
ใช่ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนั่นหมายความว่าคุณยัดเยียดเห็นเห็นน่ะคุณยัดเยียดซีนนี้มา
คือ ตี จะยื่นตีหัวเข้าบ้าน
ใช่เพื่อจะบอกว่าเอ้ยเราเชื่อมกันนะโซนี่กับดิสนีย์เชื่อมกันนะอะไรเงี้ย
อ่า คือถ้าให้เราเป็นเซอร์ไพรส์แบบตอนเวนอมอะตื่นเต้นกว่าถึงจะไม่ได้ว้าวแบบถึงขนาดว่าโอ้โหกระโดดและโลดเต้นนะแต่เฮ้ยยังรู้สึกดีเล็กๆในใจว่าอ๋ออย่างนี้เหรออะไรเงี้ย
อืม มันมีเหตุผลนะคือไอ้วีนอมใช้คำว่าหลักการของวีนอมแล้วกันวีนอมเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนจบเนี่ยมันกึ่งกึ่งเฉลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน
เออ
No Way Home อ่ะมันเกิดขึ้นพร้อมกันเกิดขึ้นไล่เลี่ยกันไงการที่วีนอมโดนดึงไปแล้วโดนกลับมาเนี่ยมันไทม์ไลน์มันปกติไทม์ไลน์มันเออไม่ได้ขัดแย้งกันอ่ะ
อ่า อ่าอ่า
แต่คราวเนี้ยถ้าสมมติว่าเหตุการณ์ทั้งหมดของ Morbius เนี่ยมันเกิดขึ้นเวลาเดียวกันกับที่วีนอมเกิดเนี่ย
อ่า
ก็ไม่เป็นไรไงตอนต้นเรื่องวอลเจอร์โดนดึงมาตอนจบโดนดึงกลับไปหรือโดนทิ้งไว้ก็แล้วแต่นะมันก็ make sense อะไรบางอย่าง
อ่า เผลอๆจะสนุกด้วยนะเอาวอเจอร์มาตะลุมกับไอ้
แต่กลายเป็น
Morbius เนี่ย
ใช่เออ
เออ
มันก็อาจจะเข้าท่าบางอย่างอะไรเงี้ยเราอาจจะเออมันคือการเชื่อมโยงที่เข้าท่ากลายเป็นว่าเออไม่มีเหตุผลอีกอย่างหนึ่ง end credit อันที่สองแล้วกันต่อเลยแล้วกัน
อ่า
ก็จะเป็นซีนที่ Morbius เหมือนได้รับข้อความบางอย่าง แล้วก็ไปนัดเจอกับวอลเชอร์กลางทะเลทรายบางอย่างแล้วก็วอลเชอร์ก็บินมาพร้อมชุดรบเหมือนใน Homecoming เลยมาเป๊ะเลย
อ่าอ่า
อย่างแรกเลยคือ โลกของ Morbius เนี่ยโลกของจักรวาลเนี้ยมันไม่เคยโดนมนุษย์ต่างดาวบุกโลกมันไม่เคยมีไอรอนแมน
อ่า
แล้ววอลเชอร์ไปเอาชุดมาจากไหนเพราะว่าชุดนั้นน่ะ
โดนยึดไปแล้ว
ชุดไอ้ โยนยุดไปแล้วส่วนหนึ่งและชุดนั้นน่ะมันเป็นชุดที่ออกแบบโดยใช้เทคโนโลยีของมนุษย์ต่างดาวที่สู้กับเอเวนเจอร์ตอนนั้น
อ่า ตอนตอนเอเวนเจอร์ อเวนเจอร์ภาคแรก
ใช่แล้วก็เทคโนโลยีของโทนี่สตาร์ค
อ่า
มาผสมกันและกลายเป็นชุดอันนั้นมาแต่ในโลกของ Morbius เนี่ยคุณไม่มี
มันไม่มี อ่า
เออ และอยู่ก็มีชุดนั้นเฉยเลย
อ่า
เออก็โอเคอาจจะแบบมึงเก่งก็ได้อะวอลเชอร์มึงอาจจะเป็นอ่ะพูดไม่ได้อีกว่าวอลเชอร์เก่งเองเพราะว่าใน
ว่า
Homecoming เราก็เห็นว่าเขามี thinker เขามีนักประดิษฐ์คนคู่ใจ
มันมีทีม
มีทีมเขาไม่ได้คิดเองเขาไม่ได้ทำชุดเองด้วยซ้ำไป
อ่า อ่าอ่า
เอามาจากไหน
อ่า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 
อีกอย่างหนึ่งวอลเชอร์โผล่มาเนี่ยมาชวนให้ Morbius เนี่ยไปสู้กับสไปเดอร์แมนเอาตรงๆใช้คำนี้เลย
คือ ก็ที่มาที่ไปคือณตอนสุดท้ายจุดสิ้นสุดของ Spider-Man No Way Home เนี่ยเงื่อนไขสุดท้ายที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์ request ก็คือว่า ให้ทุกคนลืมปีเตอร์ปาร์เกอร์ไปซะแค่นั้นเลยแต่ Spider-Man ไม่ได้ถูกลืมไปถูกไหม
อืม ใช่
ตัวตนของปีเตอร์ไม่มีอีกแล้ว นั่นแปลว่าสุดท้ายเนี่ย
อืม
ทุกคนไม่รู้จักปีเตอร์ไอ้วอลเจอร์คือหนึ่งคนที่รู้จัก ปีเตอร์ปาร์เกอร์ตอนนี้มันจำไม่ได้ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์คือใคร
เออ อืม
มันจำได้แค่ว่ามันโกรธสไปเดอร์แมนมาก มันแค้นสไปเดอร์แมนมาก
ใช่ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า Morbius เนี่ยไปมีความแค้นอะไรกับสไปเดอร์แมน
นั่นสิถึงจะไปเข้าร่วมคืออะไร ผมงงมาก
ใช่
what the fuck คืออะไรวะ
เออ
โอเค เหตุการณ์ใน end credit ตัวที่สองมันอาจจะไม่ได้เล่าว่ามี Spider-Man อยู่บนโลกคุณนะ แต่ถ้าอย่างนั้นก็รอไปเซอร์ไพรส์เลยก็ได้นะ คือถ้ามันไม่ make sense ขนาดนี้จะใส่มันมาเพื่อ
ใช่แล้วที่ติดขัดหนักกว่านั้นคือหนังจบเนี่ย Morbius ไม่ใช่คนเลวนะ
ใช่ ทั้งหมดทั้งมวลมอร์เบียสทำเนี่ย
เออ
สุดท้ายแม้กระทั่งไคลแม็กซ์ของมันเนี่ย มันทำไปก็ไม่ได้มีเจตคติ มันไม่ได้ถูกปรับเปลี่ยนความคิดแล้ว ตอนสุดท้ายถึงมันชนะไอ้ไมโลไปเนี่ย แต่ก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนมีความคิดที่
อืม
dark หรือตั้งใจจะฆ่าใคร แล้วอยู่ดีๆคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าเขาวางแผนยังไงนะไอ้นี่คือความเราไม่เข้าใจของมันไงคือถ้าสมมติว่าถ้าเขาเล่าเรื่องว่าตัวละครของไมเคิลคีตันกับ Morbius เนี่ย
อ่า
มันมีจุดเชื่อมโยงอะไรบางอย่างที่เขารู้จักกันมาก่อนหรือเขาสนิทกันในคุกหรืออะไรสักอย่างอะสมมตินะ
อ่า
มันทำให้เห็นว่าเออถ้ามีตัวละครตัวเนี้ยมาโผล่มาแล้วบอกว่าเอ้ยเราไปตีหัวชาวบ้านกันดีกว่า Morbius ถึงไปด้วยเพราะคุณเชื่อวอลเชอร์คุณเคยรู้จักคนคนนี้ขึ้นมาคุณรู้ว่าเออสิ่งที่เขาพูดมันต้องมีเหตุผลอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อาจจะ make sense ในระดับน่าจะ
อ่า
make sense แต่นี่คือไม่เคยเจออ่ะ
เออ
<laughs> คือในตัวอย่างเนี่ยตัดให้เห็นคล้ายๆกับว่าเขาเจอกันมาแล้วครั้งหนึ่งนะในตัวอย่างเหมือนคุยกันอะ
อ่าอ่า
ระหว่างที่เดินเข้าคุกหรืออะไรสักอย่างในตัวอย่างเป็นอย่างนั้นเหมือนรู้จักกัน
อ่า อ่า
มีประโยคว่าเอ้ยเราควรจะติดต่อนะเราจะอะไรเงี้ยใช่ไหมในตัวอย่าง
อ่า อ่า
แต่ในหนังไม่มีในหนังไม่มี
ไม่มี ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
เออตอนที่วอลเชอร์โดนดึงมาก็คือเป็นเรื่องของตัวเองเลยไม่เกี่ยวกับโผล่มาในคุกที่ไม่มีคนอยู่แล้วก็ทุกคนก็หาเหตุผลที่จะจองจำเขาไม่ได้เพราะเขาไม่มีความผิดในโลกนี้ไม่มีประวัติว่าตัวละครตัวนี้ทำอะไรผิดมาก่อนก็เข้าใจได้อ่าเหตุผลเข้าใจได้เข้าท่าอยู่แล้วอยู่ๆก็มาชวนมอร์เบียสไปตีกับชาวบ้านเฉยเลยแล้วมอร์เบียสก็เออก็โอเคก็ได้
เออเอาห่อหมกเออเอาห่อหมก
<laughs> มันคืออะไรไง
คือถ้ามึงชอบตีชาวบ้านโดยไม่มีผลเนี่ย มึงเข้าขากับไมโล
อ่า
มึงไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ได้นะ
ใช่ถูกต้องถ้าจะเลวอย่างนั้นอ่ะคือก็ครองโลกไปกับไมโลตั้งนานแล้วเออหรือถ้าไปชวนวีนอมก็อาจจะเข้าท่านะเพราะไอ้ไอ
เออ เออ
symbiote ตัวนั้นมันอาจจะมีความรู้มันอาจจะมีความเชื่อมโยงกับสไปเดอร์แมนอะไรบางอย่างที่หนังมันยังไม่อธิบายไงเนอะ
อ่าอ่า
อันนั้นก็อาจจะเข้าท่ากว่าแต่ตอนนี้เราเห็นว่ามอร์เบียสมันไม่ได้มีความเกี่ยวโยงอะไรกับสไปเดอร์แมนแม้แต่น้อยไม่ได้มีความโกรธแค้นไม่ได้มีความบาดหมางอะไรกันเลยแล้วจะไปตีเขาทำไมเออ
และ และลูกบ้าเนี่ย ลูกบ้า symbiote ตัวนั้นเนี่ย มันมันกว่า ถึงแม้ไม่มีหลักการอะไร
ใช่
แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวเลือกที่ดี
ว่ามันกวนตีนได้อ่ะ
มันใช่ มันเป็นตัวเลือกที่เดียวกับ Morbius อะ เออ มันเคยมีคนถามนะว่า เฮ้ย สุดท้ายเนี่ย ตอนที่เหตุการณ์เวนอมที่อยู่ดีมึง warp เข้าไปอยู่ใน มาเวลจักรวาลหลักอะอยู่ดีตัวเอ็ดดี้บล็อกอยู่ดีมันนั่งกินเหล้าอยู่มัน
อืม
warp ไปในบาร์เขาใช่ไหม แล้วอยู่ดีก็ warp กลับใช่ไหม เฮ้ยไอเหตุการณ์ตรงนั้นอะ สุดท้ายก็ไม่ได้เล่าว่าเอ็ดดี้บล็อกรู้จักสไปเดอร์แมนหรือปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือเปล่าแต่เขาให้เหตุผลว่า symbiote มีความรู้ระดับ multiverse มีองค์ความรู้มีการเชื่อมโยงกันระดับ
อืม
multiverse เลยเอ็ดดี้บล็อกไปได้นี่ก็เลยเออถ้าเกิดเอาวอลเจอร์ไป featuring กับ ไอตัว symbiote ตัวเอ็ดดี้บล็อกเวนอมเนี่ยเออดูมีเหตุผลกว่าที่จะมาเอาเข้ากับ Morbius ว่ะ
นั่นแหละ เรารู้สึกว่าเป็น end credit ที่ไม่เข้าท่าที่สุด แล้วก็อย่างที่เราคุยกันว่าเนี่ย Morbius ไม่มีเหตุผลอะแล้วเขาก็ไม่ใช่คนเลวไม่ใช่คนกวนตีนอ่ะ คือถ้าเป็นวีนอมอ่ะเข้าท่าวีนอมบอกอ๋อไอ้ไอ้สไปเดอร์แมนถ้าท่านจะเก่งอ่ะต้องไปปราบมันเล่นสักหน่อยอะไรเงี้ย
เออ อ่า
กวนตีนได้ไง
อ่าอ่า
แต่ Morbius ตอนนี้ Morbius อยู่ในฐานะที่คนพยายามจะปรับตัวพยายามจะทำดีด้วยซ้ำไป การปราบไมโลเนี่ยคือบทพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่อยากจะเดินทางเลวร้าย เขาไม่อยากจะแบบให้โลกแย่ลงขนาดที่ต้องหยุดเพื่อนตัวเองให้ได้มาแล้วอ่ะ
อืม
นึกออกไหมนี่คือที่สุดของการเสียสละแล้วอ่ะที่แบบทำผิดสัญญาแม้แต่กับเพื่อนรักคนหนึ่งก็ตามเนี่ยเขายังทำเลยเพื่อจะให้โลกสงบสุขอ่ะ
อืม นี่โคตรฮีโร่เลยนะนี่คืออุดมคติเลยนะฮีโร่ในอุดมคติเลยนะ
และอยู่ๆจะ อืมแต่ว่าพอมีคนอื่นชวนไปตีหัวชาวบ้านไป
คือ คือแย่มากสำหรับผมคือแย่มากเลยนะจุดนี้คือผมแบบไม่โอเคไม่โอเคมากๆเพราะว่ามัน
<laughs> อืม
คือถ้าเราจะไปต่อกับมันเหมือนเราต้องลืมไอ้จุดนี้ไปด้วยอะว่า Morbius เคยเป็นใครสุดท้ายคุณเขียนบทมาตลอดสองชั่วโมงเนี่ยมันถูกขัดแย้งด้วยไอ้ตอน
มาลบอ่ะมาลบทิ้งอ่ะ
สุดท้าย เออแค่ไอ้ตัว end credit แค่นาทีเดียวเนี่ย ลบล้างสิ่งที่ทำมา
อืม
ทั้งสองชั่วโมงให้ไม่มีประโยชน์เลยนะในการเดินทางทางความรู้สึกของ
อืม
Morbius อะไรต่างๆเนี่ย ไม่มีประโยชน์เพราะสุดท้ายมึงก็เลวด้วยไม่มีเหตุผล คือ
ใช่ใช่
คือเราก็เออแปลกๆเว้ย
อ่า คือมันมีอีกอย่างหนึ่งหรือว่า end credit อันที่สองเนี่ย ถ้าเขาคิดดีแล้วนะสมมติว่าเขาวางแผนไว้ดีแล้วนะมันอาจจะไม่ใช่จุดกำเนิดของเรื่องราวใหม่แต่มันอาจจะอยู่ตรงกลางของเรื่องอื่นก็ได้ไงอ่าสมมติอย่างนี้นะ
อ่า อ่า
อารมณ์เหมือนกับที่ตอนที่เราเห็นบักกี้โดนจับอยู่แล้วก็กัปตันอเมริกาโผล่มาแล้วบอกว่าจะไปขอความช่วยเหลือจากใครได้ไปคุยกับโทนี่ตอนนี้ไม่ได้แล้วล่ะเราขัดคอกันแล้วเราแตกคอกันแล้วอะไรเงี้ยแต่แซมก็บอกว่าเอ้ยมีอยู่คนหนึ่งน่าจะช่วยได้
อ่า อ่า
end credit ก็ตัดจบตรงนั้น ซึ่งเราก็มารู้ว่าไอเหตุการณ์นั้นน่ะ
อ่า
จริงๆแล้วมันอยู่ประมาณกลางเรื่องของ Civil War มันไม่ใช่ตอนต้นอะไรเงี้ย
อ่า
แต่เรารู้สึกว่า Morbius มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่รู้สึกว่าเรายังไม่เห็นเค้าโครงของการสร้างเรื่องรองรับหรืออะไรเลยมากกว่าด้วยซ้ำไปไงไอ้นั่นมันยังบิวอัพเรามาสองชั่วโมงแล้วใช่ไหมมันคือ
เออ
end credit จริงๆมันคือการวางรากฐานเห็นรูปแบบความสัมพันธ์เห็นรูปแบบของเนื้อเรื่องไปแล้วระดับหนึ่งแล้วก็มีเหตุการณ์นั้นกันเกิดขึ้นเราแค่ยังไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปร้อยเรียงตรงไหนสุดท้ายแล้วมันก็เฉลยได้
อ่า
อันนี้อาจจะต้องรอดูก็ได้นะ สมมติว่าซีนเนี้ยซีนการคุยกันระหว่าง Morbius กับวอลเชอร์เนี่ย สุดท้ายแล้วมันไปอยู่ในหนังเรื่องอื่นได้ดีก็ได้นะอาคิดแง่บวกหน่อย มันอาจจะมีการอธิบายอะไรสักอย่างเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นจะเกิดเหตุการณ์นี้ก็ได้ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นภาพนั้นอะ
เออ จริง ๆ แล้วเราไม่น่าจะต้องมาคุยกันเรื่องนี้ เพราะเหตุผลเดียวเพราะว่าคือมึงจะพลาดอะไรกัน end credit นี่มึงยังพลาดอีกเหรอคือ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
แต่ประเด็นคือมันคือเรื่องใหญ่ เพราะว่ามันกำลังจะเป็นจักรวาลอะไรที่มัน คือโซนี่คงจะหวังจริงจังมากแล้วล่ะกับจักรวาลของ
อืม
Spider-Man ที่ถ้าตอนนี้เขายังเอา Spider-Man ที่เป็นทอมฮอลแลนด์มาไม่ได้เนี่ย เขาอาจจะต้องทำอะไรกับจักรวาลของตัวเองก่อน ไม่รู้นะว่าจะมี Spider-Man ตัวอื่นมาเล่นกับพวกนี้ก่อนไหมไอ้ Spider-Man ที่วาลเจอร์บอกว่าไปเล่นมันดีกว่า จะหมายถึง Spider-Man ตัวไหน
อืม
ผมยังไม่รู้ว่าจะ
เออเออน่าสนใจน่าสนใจ
เออ ซึ่งโอเคเขาคงจะหวังกับตรงนี้ไว้เยอะ แต่นั่นแหละผมเลยรู้สึกว่าหน้าที่ของตัว end credit อะที่ทำหน้าที่ส่งต่ออะจะมีหน้าที่ส่งได้ยังไงวะในเมื่อยังต่อไม่ติดกับไอ้สองชั่วโมงที่เล่ามาเลยอะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่เออจริง
คือแบบยังต่อกันไม่ติดอะตะกี้เขายังเป็นคนแบบนี้อยู่ดีฮะอะไรเหรอมันดูไม่ต่อเนื่องกันเลย คือมันอะไรวะอย่างนี้ไม่ต้องใส่ไว้ก็ได้นะผมผมไม่โอเค
เออ อืม
พูดตรงๆว่าอย่างนี้นะ ขนาด Fast จักรวาลที่ผมรักและเทิดทูนมาก มันยังไม่มีปัญหาเรื่องตัว end credit ตอนท้าย แน่นอนว่ามันมีความเวอร์วังหรือความอีหยังวะ แต่ประเด็นคือมันทำให้คนรู้สึกว่า เฮ้ย อันต่อไปจะเป็นอย่างนี้เหรอ มันยังไม่รู้สึกขัดแย้งกับไอ้สิ่งที่มันเล่ามาไง แต่ไอเนี่ยคือไอ้สองชั่วโมงที่เล่ามานี่คืออะไรอะเรายังแปลกๆอยู่เลย
อืม
คือเอ๊ะ เดี๋ยวนะ คือไม่เข้าใจผมก็ยังไม่เข้าใจอยู่ ถ้าพูดอย่างนี้ ไอ้นี้เรามีโอกาสได้เห็นสไปเดอร์แมนจากโซนี่ไหมอะ เพราะว่าวาลเจอร์กับมอร์เบียสมันบอกมันจะไปเล่นสไปเดอร์แมน มันจะไปเล่นตัวไหนล่ะ
ถ้าให้ลุ้นนะถ้าให้ลุ้นเป็นไปได้สุดก็คงเป็นแอนดรูว์การ์ฟิลด์ต่อ
เย
อืม ในความรู้สึกนะแต่ไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วนักแสดงเขาจะเล่นด้วยหรือเปล่าไง
้ เขาจะยังโอเคอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่เขาจะโอเคกับการกลับมาซึ่งตอนนี้มันไม่มีอะไรจะจูงใจเขาได้เลยนะ ในการที่จะกลับมา
อ่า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 
สวมชุดไอแมงมุมอีกครั้งเนี่ยอย่างที่เราคุยกันว่าเนี่ยตัวร้ายที่เขาเซตมาว่าจะเป็น Sinister Six ก็ตามเถอะ
อ่าอ่า
หรือเนื้อเรื่องที่จะรองรับแก๊งนี้มาสู้กับเขาเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าท่าเลยนะวีนอมเองก็ยังลุ่มๆดอนๆนะ
อ่าอ่า
Morbius เนี่ยตอนนี้ก็เนี่ยพิสูจน์แล้วว่าก็น่าจะไม่ work
อืม
คราเวสเดอะฮันเตอร์เนี่ย ที่ต้องรอลุ้นกันอีกก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมายังไงเหมือนกันนะ
มาดามเว็บเงี้ยเหรอ
มาดามเวฟนี่ไม่รู้ไงว่ามันจะอยู่ในฐานะอะไรไงเออจะมา
อ่าอ่าอ่า
จะมาเป็นผู้ร้ายเต็มร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง เอาพูดง่ายๆว่าเอาแก๊ง Sinister Six ก่อนแล้วกันที่เขากำลังพยายาม set up อยู่เนี่ย
อ่า
อ่าตอนนี้มีวีนอมมีมอร์เบียสมีคราเวสเดอะฮันเตอร์ที่ถ่ายทำแล้วชัวร์ๆเงี้ย
อ่า
อ่าใครอีกอะ
อ่ามีไลโน่ไงไลโน่
ไรโน่กับกรีนกอบบินอีกนะอ่านี่คือมาจากโลกของแอนดรูว์การ์ฟิลด์นะมาจากของสไปเดอร์แมนคนนี้แล้วกัน
อ่า อ่าอ่า อืม
ก็มองว่าอ่ะ ถ้าสมมุติว่า ตัวละครเหล่านี้โดนผูกพันหรือโบรมาจน work แล้วนะ ประเด็นก็คือแอนดรูว์ การ์ฟิลด์จะเล่นด้วยหรือเปล่า ในบทสัมภาษณ์หลายๆครั้งเขาว่าเขาก็คือเป็นแฟนคลับของ Spider-Man นะเขาอยากเล่น Spider-Man ที่ดีๆอ่ะนึกออกปะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาก็ผิดหวังกับ <laughs> สไปเดอร์แมนของโซนี่ระดับหนึ่งด้วยไงกับการสองภาคนั้นนะนะตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้พอใจกับตัวหนังมากอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นจุดแตกหักได้ถ้าสมมติว่ามาเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาจริงๆก็อาจจะมี
อ่า
recast ก็ได้นะคิดว่านะ
อ่าหรือไม่หรือไม่คือผมยังคิดอยู่ว่าไอ้ตอนนี้เราเราฟุ้งกันว่าคือในเมื่อจักรวาลโซนี่เอ่อทอมฮอลแลนด์คงจะอยู่กับมาเวลอีกสักพักแล้วแหละตอนแรกเราเก็งๆกันอยู่ว่าจะกลับเลยไหมตอนนี้คือคงชัวร์แล้วว่าน่าจะอยู่ไปอีกสักพักใหญ่ๆเลยแหละสองสามภาคอะไรเงี้ยแต่ประเด็นก็คือว่าพอโซนี่เปิดหน้าเล่นว่าจะมีสไปเดอร์แมนในจักรวาลตัวเองเนี่ย
อืม
เรางงกันว่าจักรวาลใครแต่ก็ไม่แน่ว่าเราเก็งกันว่ากาฟิลใช่ไหมว่าอาจจะมาอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่กาฟิลก็ได้เพราะว่าเขาอาจจะยืดตรงนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทอมจะกลับมาก็ได้อาจจะยังไม่พูดถึงก็ได้หรือเปล่าถ้าเกิดกาฟิลลงตัวก็ดีถูกไหมมันมาได้เลยแต่ถ้าในเมื่อกาฟิลไม่ลงตัวก็ไม่เป็นไรนี่รอทอมกลับมาก็ได้โซนี่เขาก็รอได้หรือเปล่าหรือจะมีตัวอื่นอีกเอาไปโมราเลสไหม
อืม อืมใช่ใช่ งั้น เออเออเออน่าสนใจ
เพราะผมคิดอยู่นะว่าเอ้ยไมโมราเลสดีไหม
น่าสนน่าสนเพราะว่าเราก็มองว่าทอมฮอลแลนด์ก็ไม่มาเราก็ไม่รู้ระบบสัญญาเขานะว่าเขาเซ็นสัญญากันยังไงแต่เราคิดว่าทอมฮอลแลนด์เองก็น่าจะอิ่มตัวกับมาเวลนะกับสไปเดอร์แมนเหมือนกันนะตอนเนี้ย
อ่า อ่า
คือเขายังอยากจะเล่นแต่เขาก็เหมือนกับว่าถึงเขาอยากจะเป็นสไปเดอร์แมนต่อนะแต่ถ้ามองว่าอนาคตหรือบทมันไม่ดีเท่ากับที่เขามีอยู่แล้วอ่ะตอนเนี้ย โลกของเขาเองอ่ะสไปเดอร์แมนของเขาเองของทอมฮอลแลนด์เองอ่ะเรารู้สึกว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันลงตัวมากๆไง
อ่าอ่า
ถ้าสมมติว่า มีการเปลี่ยนแบบไม่ make sense อ่ะ <laughs> แล้วเขา
ก็จบแล้วก็คือจบกันไปเลย
เออมันก็ไม่ควรจะต่อด้วยความยื้ออะถ้ายื้อไปมันก็ไม่ดีอะไรเงี้ยมากกว่า
อ่า ก็มโนว่ามันยังเหลือไงถ้าตอนนี้คือตัวละครถ้าเกิดในจักรวาลความเป็นฮีโร่นะถ้าเกิดยังไม่มีใครโผล่มาก็ไมโมเรเลสไงอาจจะใช้ได้นะในจักรวาลของ
อืม
Morbius ไม่มีสไปเดอร์แมนที่เป็นปาร์เกอร์แบบแดงๆเว้ย มันเป็นสไปเดอร์แมนแบบว่าเอ้ยเป็นไมโมเรเลสแทนอะไรเงี้ยเออก็ไม่แน่แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดไม่ลงตัวก็ดึงไมโมเรเลสไปก็ไปอยู่มาเวลก็ก็ได้นะคือ Secret War
เอ อ
มันมีอีเวนต์ตอน Secret War ใช่ไหมอันนี้คือจะอาจจะ nerd comic ไปหน่อยนะแต่ว่าเอ้ยมันจะมีอีเวนต์ตอน Secret War ใช่ไหมที่พอหลังอีเวนต์จบ ไมโมเรสจักรวาลตัวเองพังอะไปอยู่จักรวาลหลักกับปีเตอร์ปาร์เกอร์อะไรเงี้ยเออก็ไม่รู้อาจจะเล่นไมโมเรสไปหรือเปล่าผมไม่รู้อันนี้คือโคตรฟุ้งเลยนะถ้าเกิดได้ไมโมเรสจริงๆนี่คือโคตรฟุ้งเลยนะ
อืม ถ้ามันฟุ้งแล้วมัน make sense ก็เอาเถอะเอาให้สนุกอ่ะเนอ
อ่ะเออเออขอขอให้สนุกแล้วกัน
<laughs> อ้าวพูดง่ายๆอย่าง Into the Spider-Verse อ่ะมันก็ถือว่าฟุ้งเหมือนกันนะฟุ้งในฐานะที่ว่าคุณเอาทฤษฎีจาก comic หลายๆอย่างมาผสมผสานกันนะแต่มัน
อ่า
make sense ในตัวมันเองมันก็สนุกได้มันก็ enjoy ได้ไง
อ่า
ตอนนี้คือคุณพยายามจะใช้ความฟุ้งในการดึงโน่นดึงนี่มาผสมผสานกันแต่การผสมของคุณอ่ะ
มันไม่
มันไม่เข้ากันมันไม่ make sense เลย
เออ เออเออเอออ่าอ่าก็พอเห็นภาพได้นะแต่นั่นแหละนี่เป็นรีวิวที่
<laughs> มากกว่า
ประกอบกับความขัดใจเล็กน้อยในสปอยใน end credit นะจริงๆใครดูก็เห็นอยู่แล้วแหละแต่อยากคุยนิดหน่อยเพราะมันน่าคุยจริงๆมันมีจุดนั้นจุดนี้จริงๆแต่นั่นแหละใครดูมาแล้วคิดเห็นยังไงในเรื่อง end credit นะ มาคุยกันได้หรือดูตัวหนังมาแล้วชอบไม่ชอบยังไงคิดเห็นยังไงบอกกันมาได้ทั้งสองช่องทางครับ Facebook แล้วก็ YouTube Search ดี โอ ซี Doc ตามด้วยคำว่าหนังก็จะเจอช่อง Doc หนังของเราครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยจะรับการแจ้งเตือนเวลา Doc หนังอัพคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ดีครับ